แง่ <laughs> แล้วก็ตีไว้แบบไหนวะ โอ้โหตีลังกา สาม <laughs> นัด
เฮ้ยนั่นเนี่ย
เฮ้ย ว่าแล้วตัว
โอ้ยเบิ่งบ่ดีเนาะ เออ
พี่เอ้ยไปพูดแล้วแหลม มาพุ่มนี่ กลายไป
ทดสอบความแม่นครับ
ทดสอบหนังกระติกใหม่
ระ
เดี๋ยว
ยะของอันแง่กับประมาณนี้ล่ะ ยิงไกลเอาได้
4 เมตร ใช้ถ่ายกับบาเขาซะละ
เกือบถือเด้อ
สองลูก
เกือบถือบ่นับแม่นบ่
นี่ลูกที่สาม
โอ้โห ยากแม่น ปิวยองเลยว่ะ
ลูกมันเบา
ยิงแง่มันถึงที่เด้อ อ่ะวันนี้ล่า3 คนครับ เนี่ย
กางเกงก็เป็นจังซี่บัดนี้
อย่าง
แตกตัว ทางน้องเตียแตกพวกเลย
มันเป็นยังดอกว่าไทยดอก
แม่เหมือนครับผมนี่อันละ
มือฉมังครับแหลมมืออย่างเดียวได้แหลม
โอ้
เหือนดิ อ่านเตรียมออกเนี่ย
ตัวใหญ่บ่
อุ้ยออกแล้ว ยิงไปแล้วยิง
เดี๋ยว อย่าทิ้ง
โอ้ยนี่
งานมาหากูเลย
บ่เห็นบ่เห็นลุกขึ้น แง่ แล้วก็ตีไว้แบบไหนวะ โอ้โหตีลังกา สาม นัด สามนัด เดือดแหลมครับโอ้โห
โอ้ยหูนี่แหลมอยู่อ่ะ
เป็นตัวเดียวกันหมอ
โอ้ยบังหูเลยเนาะ
คนบ่ได้ดอกอยู่กลางทางเพิ่นปานนี่ ไป เรียบร้อยเตะ โอ้โห เดี๋ยวนี้จะเสียงตับบัดนึงครับ เดือดแหลม นางกระติกไหม
แท้ หนังกระติกไม่แม่น
ได้ละ
ปรับศูนย์เอาเอง
คนหนึ่ง ไปหาไม้เฉียวอยู่ โอ้ ยิงใส่ใส่ครับเนี่ยคือบ่มีห้อย อย่าไปยิงใส่รถเขาแบบนั้น ไปไหมเขาไปไหมมันไปลาดทุนไหมยิง บ่เขามันขึ้นเงาอยู่ค้า อยู่เงาอยู่ค้ามึงดีๆนะ หึ
เฮ้ยนั่นเนี่ย
เฮ้ย ว่าแล้วตัว
โอ้ยเบิ่งก็บ่ดีเนาะ เออ
เอ้ยไปพูดแล้วแหลม มาพุ่มนี่ กลายไป
เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้
เดี๋ยว
ท่าสวยท่าสวย บ่ถือเข่งเอาไหมนี่ โอ้โหเดี๋ยวเข่งครับนัดเดียวคุบเอามันที่บ่ตาย
กูยิงขามันกูยิงมันตายดอกโอ้ย
<laughs> ยิงขา ยิงขามันยิงจะตาย เฮ้ย
เอาก็ยิงขามันนี่ไปยิงหัวมันที่ไหนเนาะ นั่นเห็นบ่
เฮ้ยขาไหนยิง
ขาล่ะ
เฮ้ย
นี่ขาหน้าเห็นบ่ โอ้ถึงเล็บ
ถึงเรียบก็เอาเถอะ